ครับวันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับภัยธรรมชาติเรื่องมลพิษจากโลหะหนักนะครับ โลหะหนักที่ถูกกำหนดไว้เกินค่ามาตรฐานส่วนใหญ่จะได้แก่สารหนู ตะกั่ว แคดเมียม ปรอท การสะสมของโลหะหนักบางชนิดในร่างกายได้รับผ่านอาหาร อากาศ น้ำ ยา หรือภาชนะบรรจุอาหารนะครับ ดีบุกนะครับ ปริมาณที่ ปนเปื้อนในอาหารนะครับจะ ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่ออาหาร หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ถ้าได้รับมากนะครับ ก็จะมีอาการปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน ตาผ้ามัว เบื่ออาหารนะครับ แหล่งที่พบนะครับ พบในอาหาร บรรจุกระป๋องที่เคลือบด้วยดีบุกนะครับ ซึ่งถูกสารเคมีในอาหารนั้นทำปฏิกิริยากัดกร่อน ทำให้สารละลาย ปนลงในอาหารนะครับ ต่อมาสังกะสีนะครับ จะพบไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่ออาหาร หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ อาการจะอ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะท้องร่วงนะครับ จะพบในอาหารกระป๋องเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาทองแดงนะครับ ไม่เกิน ยี่สิบ มิลลิกรัมต่ออาหาร หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ อาการจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับ จะพบมากในพวกอาหารทะเลนะครับ ต่อมาเป็นตะกั่วนะครับ จะตะกั่วจะพบไม่เกิน หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่ง มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะครับ มีอาการที่พบนะครับ จะมีอาการเฉียบพลันนะครับ เช่น ปวดท้องเฉียบพลัน น้ำหนักลด เบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียนแบบนี้นะครับ จะพบในการเพาะปลูกหรือการเลี้ยงสัตว์ในเวรที่มีการ ปนเปื้อนของตะกั่วนะครับ ต่อมาเป็นสารหนูนะครับ สารหนู จะไม่เกิน สอง มิลลิกรัมต่ออาหาร หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ จะมีอาการตับตับอักเสบ ทำลายตับนะครับ ทำให้ทำลายระบบสมองด้วยนะครับ แหล่งที่พบนะครับ ก็จะพบจาก ปุ๋ยหรือยาฆ่าแมลงในการทำเกษตรกรรมนะครับ อาหารและก็พวกอาหารทะเลแบบนี้นะครับ ต่อมาเป็นปรอทนะครับ ปรอทจะพบไม่เกิน ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่ออาหาร หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ อาการจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ไม่สามารถทรงตัวได้ จะมีอาการชาตามแขนตามขานะครับ จะพบในสัตว์น้ำเช่นพวกปลาหมึก พวกพวกหอยอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาเป็นแคดเมียมนะครับ จะไม่เกิน จะพบไม่เกิน สอง มิลลิกรัมต่ออาหาร หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ อาการจะเป็นพวกจะเป็นโรคไต กระดูกผุ ปวดบริเวณเอวหรือหลังนะครับ ที่แหล่งที่พบนะครับ จะเป็นอากาศ แหล่งน้ำ แหล่งที่ดินที่เพาะปลูกการเกษตรกรรมนะครับ โดยใช้ โดยใช้ผลิตแบตเตอรี่ผสมเป็นยาฆ่าเชื้อรานะครับ ผลิตหลอด ฟลูออเรสเซนต์นะครับ และอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ต่อมานะครับการตรวจวิเคราะห์ปริมาณโลหะหนักในอาหารนะครับ การปนเปื้อนโลหะหนักในอาหารนะครับที่เรารับประทานกันทุกวันเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงนะครับที่จะได้รับโลหะหนักเหล่านี้นะครับ จะสามารถลดลงได้หาก โลหะหนักจะสามารถลดลงได้หากผู้ผลิตคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับ โดยเกษตรกรควรลดปุ๋ยหรือยาฆ่าแมลงนะครับส่วนผู้ประกอบการอาหารก็คำนึงถึงการเลือกใช้วัตถุดิบนะครับรวมถึงการจัดการของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมอย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับเพื่อลดการปนเปื้อนของโลหะหนักในผลผลิตในน้ำและในสิ่งแวดล้อมนะครับ ข่าวในประเทศไทยนะครับ นางสาวสิตาพิไลล่านะครับ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กล่าวว่า ผลวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำบาดาลนะครับบ่อตื้นทั้งหมด พบว่ามีการปนเปื้อนของปรอท ปนเปื้อนของตะกั่ว เกินค่ามาตรฐานนะครับทั้งๆทที่ต้องไม่มีใน สำหรับการบริโภคนะครับนอกจากนี้ยังพบว่า ปนเปื้อนแมงกานีสปนเปื้อนสารหนูและแคดเมียมนะครับในพื้นที่บางแห่ง ดังนั้นจึงไม่เหมาะที่จะนำมาบริโภคมิฉะนั้นจะทำให้เจ็บป่วยตามชนิดของสารปนเปื้อนและ และปริมาณที่ได้รับนะครับขนาดที่ผลวิเคราะห์ตัวอย่างตะกอนดินแหล่ง น้ำผิวดินนะครับ พบว่าดินตะกอนท้องน้ำมีค่าสารหนูเกินค่ามาตรฐานก็เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาข่าวที่สองนะครับ นางอรนันท์พรหมโนนะครับคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับกล่าวว่า จากการเก็บตัวอย่างเลือดนะครับและปัสสาวะของกลุ่มตัวอย่างเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดราย เพื่อตรวจหาโลหะหนักนะครับและความเสียหายของ ดี เอ็น เอ พบว่า สี่ร้อยแปดสิบสาม รายหรือกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีโลหะหนักเกินค่ามาตรฐานนะครับแล้วก็มีสารหนูในปัสสาวะเกินค่ามาตรฐานเจ็ดสิบสามราย แมงกานีสในเลือดเกินค่ามาตรฐานหนึ่งร้อยหกสิบแปดราย เกิดความเสียหายของ ดี เอ็น เอ เก้าสิบเอ็ด รายนะครับ มีสารหนูในปัสสาวะร่วมกับแมงกานีสในเลือดสามสิบหกรายแล้วก็มีสารหนูในปัสสาวะร่วมกับความเสียหายของ ดี เอ็น เอ สามสิบห้ารายนะครับ แมงกานีสในเลือดร่วมกับความเสียหายของ ดี เอ็น เอ หกสิบเจ็ด รายนะครับ สารหนูในปัสสาวะร่วมกับแมงกานีสในเลือดและความเสียหายของ ดี เอ็น เอ สิบสาม รายนะครับ นางอรนันท์กล่าวว่าเมื่อเทียบกับ พบในพืชดินน้ำแล้วพบว่ามีปัจจัยหลายอย่างที่สอดคล้องกับโลหะหนัก ปนเปื้อนนะครับในเลือด และปัสสาวะของคนดังนั้นเพื่อให้เกิดความเป็น ธรรมต่อประชาชนควรที่จะเร่งรัดทำให้การรักษาและคัดกรองประชาชนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและสุขภาพนะครับจากนั้นขั้นตอนต่อไปคือรอผลวิจัยอย่างละเอียดถึงการปนเปื้อนของสารโลหะหนักในธรรมในทรัพยากรธรรมชาติรอบเหมืองนะครับ เพราะขณะนี้กลุ่มที่น่าห่วงนะครับคือกลุ่มที่มี ดี เอ็น เอ ผิดปกติ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อพันธุกรรมในอนาคตได้นะครับ